สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องน้ำปลื้มฟิวเจอร์ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Brawl Stars นะครับ เกม Brawl Stars เป็นเกมต่อสู้นะครับ เอ้าเรากดที่ตัวละครก็จะมีแบบนี้ <laughs> เพิ่งรู้นะเนี่ย อันนี้คืออัปเกรด อ๋อ ก็คือบวก ว้าว โหพลัง 3,000 เฮ้ย เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ว้าวอุ้ยมีหลายตัวอยู่นะเนี่ย เรามีอยู่หนึ่งตัว แล้วในนี้มีอยู่52ตัว ขาดอีก51ตัว เฮ้ย อ่ะ นี่ไง ตัวละครใหม่ที่เราลองไป เฮ้ย มีตัวอื่นนะเนี่ย3ตัวนี้เป็นตัวละครใหม่หรือเปล่า อันนี้ H ใช่ไหมอ่านว่า H R bus เหรอ อันนี้ New Event New Event เหรอ ฮะ ถ้ากดแล้ว ว้าว เฮ้ย ได้อันนี้5ด้วย อ๋อ ก็คือแบบ ถ้าเกิดแบบกด new อ๋อ เป็นด่านใหม่ ด่านใหม่ อ๋อ ไปเพลย์กัน เดเดเด เด เดเด ไป เพื่อนเราด้วย เฮ้ย เพื่อนอย่าเพิ่งยิง เว้ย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  ไม่ เต้า จะยิงปืน โอ้ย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 มีน้ำพิษด้วย มีน้ำพิษด้วย ถ้าน้ำเป็นสี เฮ้ย ไม่เป็นไร เราเลือดเยอะอยู่ ประมาณแบบ 3,990 เรามีเลือดอยู่ 3,900 โอ้ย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  ช่วยด้วย ตาย ทีมเขามีอยู่4อัญมณีแล้ว อัญมณี2อันต้องเป็นของเราให้ได้ อ๋อ ก็คือถ้าเราฆ่าใครไปแล้วมันก็จะแบบ เฮ้ย แล้วก็จะได้อัญมณีมา ครอบครอง ถ้าเกิดไม่มีคนแย่งซะก่อน คนแย่งซะก่อน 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 เดี๋ยวก่อน มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นายปับ ปับ เฮ้ยอันนี้ชื่ออะไรนะ ชื่อ บาลีเหรอ เหมือนจำได้อยู่ ชื่อบาลี อัญมณีเอ้ยโอ้ย เรามีอยู่3อัญมณีที่มาครอบครองแต่ทีมเขามีอยู่9อัญมณี เฮ้ย คือเกมนี้สามัคคีอ่ะ อุ้ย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  เฮ้ยโอ้โห ทำไม มากันหมดเลยอ่ะ จะไปอัปเกรดเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร10 เหรียญ ยังอัปเกรดยังไม่พออีก การโจมตีก็5-1 <laughs> ประมาณ5-1ตัวไหนดูน่าสนใจ เดี๋ยวลองก่อน ว่ามันโจมตียังไง เอ็ดก้า ลองดู ดูแปลกๆนะเนี่ย ใช้อะไรในการโจมตีอาวุธก็ไม่มีต่อยเหรอ โอ้ ใช้ข้างหลังก็ใช้มือต่อยนี่แหละแต่ว่าข้างหลังก็แบบโจมตีด้วย
So awesome.
Epic อ๋อมันมีบอกด้วยเป็นอะไรสีม่วงคือ epic รับจากถ้วยรางวัลเหรอ รับจากถ้วยรางวัล ก็คืออันข้างบนอันนี้อะไรเนี่ย rare super rare ใช่ไหม super rare super rare ไปสู้กันต่อ แตนแต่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  แต่ โอ้โห3โอ้ยมัน เอ้ยยิงไปก่อน สามสาวมารวมพลัง มารวมพลังกัน มารวมพลังกันทั้งสามคนเลยทั้งสามคนเลยเฮ้ยเฮ้ยอืด กระเด็นไปกระเด็นไปกระเด็นไปเฮ้ยโรซ่าโรซ่า เก็บก่อน ถ้าเกิดมาเมื่อไหร่จะโจมตี โจมตีโอ้ยยังไม่ดียังไม่ดีเอามานี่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  ตรงกลางอ่ะเสียงแน่เลย อึด โหไม่มีอะไรไม่มีอะไร พวกเขาก็จะไม่มีที่แอบไม่มีที่แอบ เฮ้ย ลบตรงไหนได้บ้างครับลบตรงไหนได้บ้างโอ้โหลดไป680เลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเหลือ9เลยเมื่อกี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำโลซ่าเลยทำโลซ่า เฮ้ย โอ้ เอ้ยเอ้ยแต่ตาย ชนะแน่ๆ ครอบครอง คอยดูไว้ เฮ้ยเฮ้ยข้างบนเขาอยู่ข้างบน อย่าตายนะอย่าตาย พลังการโจมตี Make over เย้ อุ้ย ได้ดีด้วยถ้วยรางวัล8ผู้เล่นเด่นโห สามสาวยังรวมพลังได้อะทุกคน พวกเนี้ยส่วนพวกเนี้ยคือแบบไม่เก่งเลยกากมาก วินิ่ง โหได้มันตั้ง20โอ้โห เฮ้ยกอง ฮะอัปเกรด เอ้ย ขอถ้วยรางวัล2อันเพื่อเอาปลดล็อก นิต้า เฮ้ยมันอ๋อมันเพิ่มนี้ขึ้นมาใช่ไหมสองนี้ขึ้นมา อันนี้ อ่ะอ๋อเป็นการอัปเกรด นะคะเป็นการอัปเกรด นี่ ข่าวสาร มีวิดีโอด้วยก็คือ ต้องดูใน YouTube ไม่ใช่แบบดูธรรมดาอันนี้ friend เพื่อน ทีมเรายังไม่มีทีมคลับ มันอ่านว่าคลับเหรอ มันอ่านว่ายังไงเนี่ย เหมือนอ่านว่าคลับ มาไปสู้อีกทีขอเอาถ้วยรางวัลประมาณสัก10 100 10 หรือ100นะครับ เต็มเร็วว้าววันนี้มีนิตามด้วยตรงนี้ เป็นความฝันของเราที่เราต้องเจอนิต้า นิต้าต้องมาให้ได้นิต้าต้องมาให้ได้เฮ้ยนิต้ามีเจ้าหมีด้วย ขอเก็บอัญมณีก่อนเอ้ยมัน เฮ้ยดูผิดตัว เมื่อกี้ผมไปมองเจ้าตัวนี้เป็นผมอะแต่ว่าความจริงอะเป็นเพื่อน หวัดดีหวัดดีชื่อเป็นซูโม่เหรอ ไอ้โหเจ้าหมีช่วยฟัน มีเลือดด้วยเจ้าหมีโอ้โห อุ้ย เพื่อนแย่งอ่ะเพื่อนแย่ง เอาเก็บไปก่อน โอ้พอดีเลย นี่ โดนเขาให้โดนเขาให้โดนเขาให้โหทำไมพลังโจมตีมันของเราดูแรงจัง แล้วก็ของเพื่อนเด็กปาไปโอ้โหไม่โดนใครเลย ไม่โดนใครสักคนเลยแต่ก็ใจชนะนะครับอีก9 วิ เย่เย่เย่ เด็ดตัดแล้ว เย้ผู้เล่นเด่นก็คือคนนี้แต่ไม่ใช่เรา ผมคือปลื้มชื่อปลื้มบลิงลิงด้วยนะ ได้30ด้วย เป๊ปอันนี้30โอ้ ว่าอันนี้ได้ ในกล่องนี้มันก็ มีของกระจุกกระจิกกะกระจุกกระจิก ให้ตัวละครใหม่เป็นแบบนี้เลยเหรอ ว้าว นิต้า พร้อมกับเจ้าหมี เย่เย่เย่ เหมือนตัวได้เย่เฮ้ยมีสติกเกอร์ อ๋อก็คือได้ตัวละครอะไรมันก็จะแบบมีสติกเกอร์ ย้ายที่ได้ด้วย อันนี้เป็น อันนี้ก็เป็นแบบ พี่ชาอยากกินพิซซ่าเหรอรสอะไร ฟรี ว้าวมีอันนี้ขึ้นมา หุยใช้60อัญมณีแล้วอัญมณีมัน ได้มาจากอันไหนอ่ะได้มาจากไหนได้มาจากกล่องเหรอ อันนี้ ว้าว ว้าว อ๋อเราสามารถซื้อได้แต่ผมไม่ซื้อนะครับผมไม่อยากเสียตังค์ ซื้อได้ มาลองใช้หน่อยดูว่าเป็นไงเป็นยังไงเป็นไง แต่เดวเดว เดวเอาจริงๆตัวนี้ก็ที่ก็เท่นะเนี่ย โจมตีอ๋อโจมตีแบบนี้ โจมตีแบบ อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยเก็บอัญมณีก่อนครับ มีใครไหม เก็บอัญมณีเพลินๆเลย โอ้โห โอ้ยเกือบซะแล้วเกือบซะแล้ว เอ้ย เอ้ยเจ้าหมีเจ้าหมี มานี่หน่อย หน่อยอ๋อก็คือช่วยจัดการ ไหนไหนเด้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 โอ้โห โอ้โห อุ้ยดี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 อันนี้มันดีสองอัน มา เพื่อนรักของหมี เพื่อนรักของหมีก็จะมีเพื่อนตัวใหญ่ มีพี่กับน้อง แต่น้องเป็นคน โอ้เน่ตายไปแล้วใช่ไหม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  อยากได้ตัวละครที่มันโจมตีแรงอ่ะ มีสีอัญมณีนะครับตัวนี้ รอ มีได้ออกรบแล้ว เย่บลูจะวินในอีก13 2 11ก็คือใช้เวลาเหมือนนี่คือดีมาก อุ้ยเอ้ยโอ้ยนี่จ้องหมี เย้โอ้ victory ที่เปลี่ยนท่าด้วยนะ เปลี่ยนท่าโคตรเท่ เลเวลเหรอนี้ มันคือเลเวลเหรอ มันเป็นอะไร มันเป็นโล่ธรรมดา โอ้เอ๊ะ อันนี้ ด้านใหม่ เล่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  บาลีเฮ้ย เดี๋ยวนะ แค่เปิดกล่องเล็กๆ เท่านี้ ได้บาลีเฉย ปกติกล่องแบบเล็กเท่านี้ ไม่ได้บาลีนะ จะได้ของแบบ กระจุกกระจิกแต่ว่าเนี้ย ได้บาลีเลย อ๋อชุด อ๋อ อันนี้มันเป็นการเชื่อมต่อ โอ้ ได้บาลีมาครอบครอง <laughs> ว้าว ตัว ขอบคุณครับได้ <laughs> ยังเล่นอันนี้ได้เลเวล1เลย อันเนี้ยทำมาเฉย What เฮ้ย โอเค เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องนปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย